Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
วัยรุ่น กูฟอร์ต่ออัลลอฮ์ วันหนึ่งพี่น้องไปโดนเขาแทง ล้มพี่น้องจะตายเพื่อนที่เป็นมุสลิมอยู่แก๊งเดียวกันเห็นเพื่อนคนพุทธจะตายพี่น้องเข้าไป ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เด็กคนนี้พี่น้อง กูฟอร์เนรคุณอัลลอฮ์เกือบทั้งชีวิต วันจะจบกล่าวชะฮาดะห์ได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตาย ใครคำสุดท้ายเป็นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีบอกได้เข้าสวรรค์ ความเมตตาของอัลลอฮ์ มึงแล้วทั้งชีวิตอ่ะ มึงไม่เคยละหมาดอ่ะ สุดท้ายอัลลอฮ์เมตตา อัลลอฮ์รัก อัลลอฮ์เมตตาบ่าวเรานี่แหละที่ไม่รักอัลลอฮ์ เรานี่แหละที่เนรคุณ เรานี่แหละที่ปฏิเสธไม่รักอัลลอฮ์ ทั้งที่อัลลอฮ์รักท่าน บางคนติดผงอ่ะ อาจารย์ผมเตาบ้านไม่ไหวแล้วชั่วมาทั้งชีวิตนี่สี่สิบจะห้าสิบแล้วไม่ได้เข้าสู่เราเลย ไม่ไหวเตาบ้านโง่นะมึงนะ ทำไมอ่ะ ผมบอก ขอโทษนะ พี่น้อง ยกมือขวาขึ้น จับใต้ราวนมซ้าย ถ้ามันยังมีเต้นอยู่ไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยนั่นแหละอัลลอฮ์รักมันอยู่ รอเมื่อไรบ่าวจะกลับ รอกลางวันรอกลางคืนเมื่อไรบ่าวอัลลอฮ์จะกลับ แล้วชั่วอัลลอฮ์ไม่สนสนวันกลับ ถึงหรือยังอ่ะพี่น้อง กลับมาหาอัลลอฮ์ได้หรือยังฟิรเอาน์ละนะตุลลอฮ์อะไร ศัตรูของอัลลอฮ์ ศัตรูนบีมูซา ผู้ที่ประกาศว่าอานะร็อบบุคุมุลอาลา ฉันคือพระเจ้าที่สูงส่งของพวกเจ้าใครฟิรเอาน์ ผู้ที่ท้าสั่งกับคนงานสร้างที่สูงสิฉันจะขึ้นไปดูพระเจ้าของมูซาอาหังการมาก ฆ่าคนฆ่าคน สุดท้ายเชื่อไหม วันที่ฟิรเอาน์จมทะเล สุดท้ายวันที่ทะเลประกบฟิรเอาน์พี่น้อง ยิบรีล อะลัยฮิสสลามเอาดินนี่พี่น้องอุดปากฟิรเอาน์ ทำไมกลัวว่ามันจะกล่าวชะฮาดะห์ เพราะญิบรีลรู้ถ้ามันกล่าวชะฮาดะฮ์อัลลอฮ์ก็รับ ทั้งที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ ไม่รักอัลลอฮ์ โกรธอัลลอฮ์ เกลียดอิสลาม ถ้ามันกลับอัลลอฮ์ก็รักอัลลอฮ์ก็รับนั่นคืออัลลอฮ์พระเจ้าของท่าน ถึงหรือยัง จะกลับมาหาอัลลอฮ์ รอบ่าว จนวินาทีสุดท้ายของบ่าว ผมถึงบอกว่ายกนิ้วให้คนเลวที่เตาบัต เพราะคุณคือสุดยอดของคนแล้ว ลองสิครับอย่าคิดว่าทำไม่ได้ เริ่มสิครับอย่าคิดว่าเริ่มไม่ได้ อัลลอฮ์พร้อมนะ อัลลอฮ์พร้อมจะช่วยท่าน อยู่ที่ท่านพร้อมจะเข้าหาอัลลอฮ์หรือยัง